ครับ สวัสดีครับ วันนี้เนี่ยผมลองมาถ่ายโต๊ะที่ผม ใช้นั่งนะครับ ตอนนี้เนี่ยไม่มีใครนั่ง จะปรากฏเป็นโครงร่างอยู่โครงร่างหนึ่งนะครับ แล้วถ้ามองทางด้านสีเนี่ย โต๊ะเนี่ยพื้นจะออกเป็นสี แดงออกม่วงนะครับ ถ้าผมมองใน จอเนี่ยก็คือออกเป็นสี คล้ายๆสีม่วง ไม่ออกเป็นสีแดงเลยนะครับ ส่วน พื้นบางส่วนเนี่ยของมุมโต๊ะจะออกเป็นสีขาว เดี๋ยวลองมาดูกันนะครับที่ โต๊ะเนี่ยที่ผมถ่ายเนี่ย ตอนนี้มี ลักษณะเป็นยังไงนะครับ ครับ คือโต๊ะตัวนี้นะครับ ตอนนี้เนี่ย ไม่มีใครนั่งอยู่เลยนะครับ เป็นโต๊ะว่างๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตลุกก่อน ครับ คือโต๊ะประมาณตัวนี้ นะครับ เดี๋ยวลองกลับมาที่หน้าจอคอมนะครับ ถ่ายผ่านเลนส์ตัวนี้นะครับ ถ้ามองทางจิตนี่ก็คือเธอเป็นผู้หญิงนะครับ ตอนนี้นะก็คือปรากฏที่บริเวณโต๊ะผมเป็นผู้หญิง ถ้าผมมองก็คือนั่งซ้อนอยู่ที่โต๊ะเลยนะครับ ผู้หญิง ครับ วันนี้ต้องแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ
ผู้ชายเพลงมันเพราะมากเลย
โอ้